หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สาม ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะฮะ ในเวอร์ชั่น weekend วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ เราจะเจอกัน หนึ่ง วันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปนะฮะ ช่วงประมาณสักบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับ ส่วนในเวอร์ชั่นปกตินะครับ เราจะเจอกัน สี่ วันนะครับ ก็คือวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับ ช่วงประมาณสักหัวค่ำ ส่วนวันศุกร์เนี่ยจะไม่มีรายการตลาดวายนะครับ จะปล่อยให้น้าแดงได้ไปพักผ่อนกัน แล้วก็มาเจอกันในช่วงของเวอร์ชัน weekend นั่นเองนะครับ เอาละเราไปดูภาพของ Set Index นะครับ ในสัปดาห์ที่ หก นะ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งโกโกวานะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เราเทรดกันเต็มๆนะครับ เทรดไปด้วย เพลงโกโกวาก็หลอนอยู่ในหัวไปด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความเสียวเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า Set Index เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าคาดนะเพราะว่าเมื่อคลิปตอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมผมก็ยังมองว่าวันจันทร์อังคารน่ะ มันน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเอออันนี้ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับส่วนวันพุธเนี่ยผมคิดว่า Set Index อ่ะมันน่าจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของความกังวลเรื่องเงินเฟ้อใช่ไหมที่มันจะรายงานกันในคืนวันพฤหัสแต่เอาเข้าจริงวันพุธเนี่ยนะครับ Set Index ไม่ชะลอเลยกับพุ่งขึ้นทะยานอย่างแข็งแกร่ง แล้วก็วันพฤหัสนะครับก็เริ่มหยุดหยุดกันนะครับแต่สุดท้ายนะครับพอคืนวันพฤหัสนะครับเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อออกมาน่ะที่ออกมาแรงกว่าคาดนะนะครับตลาดคาดว่าจะมีเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงออกมาที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของอเมริกาในคืนวันพฤหัสเนี่ยก็ปรับตัวลงประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลากให้ตลาดหุ้นทั่วโลกลงมาด้วยนะครับแต่ว่าความดีงามของวันศุกร์นะครับที่เราได้ข้อมูลเงินเฟ้อในคืนวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก็เห็นดาวโจนส์ลงไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราเห็นคือตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยปรับตัวลงไม่ได้แรงเหมือนอเมริกาเลยนะครับเอเชียโดยเฉลี่ยเนี่ยติดลบเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับต้องบอกว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่หล่อมากแม้ว่าเราจะไม่ได้ปิดบวกนะแต่เราก็เป็นตลาดหุ้นที่เรียกว่าติดลบน้อยที่สุดนะเราติดลบเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีกว่าเอเชียโดยค่าเฉลี่ยเลยนะครับ โดยในวันศุกร์นะครับ Set Index เนี่ยก็ปิดลบไป สี่ จุดนะครับปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับติดลบเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้จุดที่น่าสนใจนะครับของการเทรดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีอยู่ประมาณสัก สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับของนักลงทุนต่างชาติอะต้องบอกว่าแกมาดีจริงๆนะคืออ่าเมื่อวันศุกร์นะครับอ่าฝรั่งนะครับก็เป็นผู้ซื้อสุทธิตลาดหุ้นบ้านเรานะนะครับแม้ว่าเรื่องของดาวโจนส์จะติดลบก็ตามนะแต่ว่าฝรั่งก็ยังคงเดินหน้าซื้อต่อ วันศุกร์เนี่ยซื้อไป ห้าพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทนะเออถ้าเกิดว่าไปนับดูเป็นซีรีส์เนี่ยปรากฏว่าแกซื้อบ้านเราเนี่ยติดต่อกันมาหกวันติดๆแล้วนะครับคิดเป็นเงินถึง สี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาทนะเออคือจุดที่น่าสนใจคือว่านักทุนต่างชาติที่มาเล่นหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะเออเขาเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อคืนวันพฤหัสแล้วเขาก็รู้เหมือนที่พวกเรารู้คือว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันออกมามากกว่าที่เขาคาดไว้เอออันที่สองคือเขาก็เห็นพฤติกรรมของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของบอนด์ยิลด์ที่มันเด้งขึ้นมานะครับตลาดหุ้นอเมริกาที่ปรับตัวลง วิกซ์ Index ที่ปรับตัวขึ้นนะครับแต่เขาก็ยังซื้อหุ้นเรานะครับรวมไปถึงเองเนี่ยเขาก็เห็นนะครับเรื่องของแนวโน้มเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับอาจจะดูผ่านที่ฮิตๆกันตอนนี้ก็คือตัวของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะซึ่งตอนนี้นะครับเขาบอกว่าในการประชุมกลางเดือนมีนานะครับมีโอกาสนะ probability เนี่ยที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คาดกันว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยประมาณสักอ่า ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ basis point นะ probability ตรงนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะจะเห็นว่าฝรั่งเองนะหนึ่งคือเขาเห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมากกว่าคาดเขาเห็นพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเขานะครับสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ปลอดภัยเห็นทุกอย่างนะครับเขาเห็นเรื่อง Fed Watch ทู ว่าเฮ้ยมันยังไงมันก็กำลังจะขึ้นแล้วเดือนมีนาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขารู้ข้อมูลแบบนี้แต่เขาก็ยังซื้อหุ้นเราโดยเฉพาะซื้อหุ้นในเอเชีย นะครับน่าสนใจไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับไปในเรื่องของคอนเซปต์ของการลงทุนนะเพื่อนๆนะครับ อ่าเงินนะครับมันจะไม่เหมือนกับน้ำนะครับน้ำจะไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยจะไหลจากที่ผลตอบแทนต่ำไปหาที่ตอบแทนสูงนะครับบนความเสี่ยงที่รับได้อีกทีนะน้ำไหลจากที่ที่สูงลงมาหาที่ต่ำเหมือนน้ำตกนะครับแต่ว่าเงินนะครับจะไหลจากที่ที่ผลตอบแทนต่ำไปหาที่ที่ผลตอบแทนสูงบนความเสี่ยงที่รับได้และเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นน้าแดงเนี่ยกำลังเริ่มสังหรณ์ใจบางสิ่งบางอย่างนะว่าเอเชียเนี่ยนะครับอันนี้เดาเลยนะ อาจจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์สุทธิจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้นะอ่าเพราะว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นในเอเชียโดยเฉพาะเอเชียใต้ลงมานะครับก็เรียกว่า ตลาดหุ้นก็ underperform นะครับคือแพ้นะครับตลาดหุ้นในฝั่งของตะวันตก อันที่สองคือตลาดหุ้นในเอเชียเองเนี่ยก็กำลังค่อยๆฟื้นตัวจากปัญหาของโควิด สิบเก้า นะครับคือไปดูง่ายๆเลยในเรื่องของการจัดสรรพวกวัคซีนต่างๆนะพวกชาติตะวันตกนะเขาเขาไปกันหมดแล้วนะครับวันก่อนใครดูบอลลิเวอร์พูลจะเห็นไหมสนามแอนฟิลด์เนี่ยแทบจะไม่มีใครใส่แมสเลยนะเออเพราะงั้นเรื่องของโควิด สิบเก้า บ้านเขาเนี่ยมันเรียบร้อยไปละนะครับบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเริ่มมีวัคซีนกันเต็มแขนนะนึกออกไหมฉะนั้นตลาดหุ้นในเอเชียเองก็กำลังค่อยๆฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า อันที่สามคือเรื่อง valuation เดี๋ยวก็ต้องไปเทียบเคียงดูว่าเฮ้ยตอนนี้เราถูกหรือเราแพงแต่ผมเข้าใจว่าฝั่งของเอเชียตอนนี้ถูกกว่าฝั่งของยุโรปนะครับรวมถึงประเด็นสุดท้ายคือต้องบอกว่าบ้านเราฝั่งเอเชียเองเนี่ยเรื่องของ geopolitical risk นะครับคือความขัดแย้งทางด้านการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็ดูจะเบาบางกว่าเพื่อนนะเออผมว่าไอ้ประเด็นเหล่านี้พวกเราก็น่าจะไปทำกันบ้านกันต่อนะว่าอันนี้แหละมันเป็นแรงดึงดูดให้เม็ดเงินมันไหลเข้าสู่เอเชียหรือเปล่านะครับซึ่งการปรับตัวลงของเอเชียที่น้อยกว่าดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์เนี่ยผมว่ามันอาจจะได้กลิ่นในลักษณะนี้นะเออเพื่อนๆลองไปทำกันบ้านต่อกันดูนะครับซึ่งนะครับกลับไปที่คอนเซปต์อีกอีกทีนึงนะครับคือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับคือถ้าเกิดเงินเฟ้อมันสูงเกินไปมันก็กระทบกับภาคเศรษฐกิจใช่ไหมเศรษฐกิจมีปัญหาก็กระทบไปที่หุ้นนะครับคราวนี้หุ้นบ้านเขาเนี่ยด้วยความที่ว่ามันบวมเรื่องของ liquidity มาเยอะนะครับเงินมันอัดเข้าไปเงินมันก็ต้องหาที่ไปนึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเงินจะไปไหนล่ะอ่าไปหุ้นด้วยกันเองหรือเปล่าไปไปหุ้นในภูมิภาคอื่นหรือเปล่าหรือไปทองคำหรือไปคริปโตเคอเรนซีหรือไปตราสารหนี้หรือไปสินค้าโภคภัณฑ์ commodity เนี่ยเห็นไหมคือเงินเนี่ยมันไหลไปได้ทุกทางนะครับแม้ว่าตลาดหุ้นบ้านเขาอาจจะมีปัญหามันก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่ว่าเงินจะต้องออกจากตลาดออกจากตลาดหุ้นมันอาจจะออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปตลาดหุ้นบ้านอื่นก็ได้นึกออกไหมหรือจะออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปทองคำออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปคริปโตออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปตราสารหนี้ออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปสินค้า commodity สินค้าโภคภัณฑ์หรือออกจากตลาดหุ้นบ้านเขาไปที่ตลาดหุ้นบ้านอื่นก็ได้เช่นกันนึกออกไหมเออนะผมว่ามุมนี้นะลองลองเฝ้าดูผมว่ามันอาจจะเป็นอีกทางเลือกนึงนะอีกวิธีคิดนึงที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้แย่เกินไปขนาดนั้นนะเราอาจจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ก็ได้อ่ะฝากลองไปช่วยทำการบ้านช่วยกันคิดดูแล้วกันนะครับอันนี้คือผมผมเดาล้วนๆเลยนะอ่ะคราวนี้ไปที่จุดสังเกตข้อที่สองนะครับนอกจากเรื่องของฟันโฟต่างชาตินะข้อที่สองก็คือเรื่องของภาพของแท่งเทียนนะครับในภาพของวันศุกร์นะครับเราจะเห็นว่าแท่งเทียนนะครับก็ทำโลใหม่นะเมื่อเทียบกับวันพฤหัสอ่าก็ต้องเข้าใจได้เพราะว่าตอนคืนวันพฤหัสตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาใช่ไหมดาวโจนส์มันก็พรวดลงมามันก็ดึงชาวบ้านเขาลงมาด้วยนะครับแต่ข้อดีของแท่งเทียนวันศุกร์คือแม้ว่าจะทำโลใหม่เมื่อเทียบกับวันพฤหัสนะครับแต่ว่าจุดต่ำสุดของวันศุกร์เนี่ยมันก็ไม่ต่ำไปกว่าวันพุธไงวันพุธจุดต่ำสุดมันอยู่ที่หนึ่งหกแปด เก้า วันศุกร์เนี่ยนะครับทำไปทำโลที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเลย แล้วก็ทำให้เป็นภาพของแท่งเทียนสีเขียวด้วย นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นแท่งเทียนที่ดูใช้ได้นะ ในวันที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเขามีความกังวลกันกันค่อนข้างมากนะครับ แต่ทรงตลาดหุ้นบ้านเราแท่งเทียนถือว่าใช้ได้นะครับ มีแรงซื้อกลับนะครับ ส่วนข้อสังเกตที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับ คือวันศุกร์เนี่ยมูลค่าการซื้อขายนะอยู่เพียงแค่ประมาณสัก เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งมันก็จะถามว่า เอ๊ะ น้าแดง ทำไมบอกว่าแค่ เก้าหมื่นห้าพัน ล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับวันพฤหัสอ่ะ ถือว่า ลดลงเยอะนะครับ วันพฤหัสเนี่ยมูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันสูงถึงประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะฮะ มันจะเห็นว่ามูลค่าการซื้อขายวันศุกร์เนี่ยมันลดลงจากวันพฤหัสถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ฉะนั้นการลงเพียงแค่ประมาณ อ่า ไม่กี่จุดนะ ลงเพียงแค่ สี่ จุดนะครับ แต่มูลค่าลดลงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย อันนี้มันก็อาจจะพอตีความว่าเป็นการปรับตัวลงแบบไม่ค่อยมีวอลลุ่ม ก็พอที่จะเรียกได้เหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้ภาพของตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ผมถึงบอกว่ามันเป็นภาพที่เสียวนะ แต่ว่าไส้ในออกมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคาดนะครับ จากข้อสังเกตทั้งสามข้อที่เล่าให้ฟังนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกลุ่มหุ้นนะครับ ที่เคลื่อนไหวเด่นๆในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ จะเด่นที่สุดก็จะเป็นตัวของ ไอ ซี ที นะ โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยวันที่ตลาดหุ้นเราลบไป สี่ จุด แต่ว่ากลุ่มเนี้ยนะครับ จริงๆ แกช่วยพยุงตลาดได้ถึงบวก สี่ จุดเลยทีเดียวนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยที่เด่นที่สุดก็จะเป็นตัวของ Advance นะบวกมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวของ True เนี่ยบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดของ เจ ที เอส นะ โอ้โห ยังคงเดินหน้าบวกอย่างต่อเนื่อง แกบวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พาคู่หูนะครับ อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ คือ ซิก้า เนี่ยบวกไปด้วยอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยก็เล่นธีมเรื่องของการเปิดธุรกิจใหม่ คือเป็นธุรกิจขุดเหมืองบิตคอยน์นะ เออ ซึ่งตลาดก็มาเล่นกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารนะ แกก็ยังมาเรื่อยๆเรียงๆของแกนะ ผมก็ไปเช็คความถูกความแพงนะ ก็ไปดูตัวของ price to book value นะ ของกลุ่มธนาคาร ตอนนี้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่า ก็ยังถือว่าถูกมากนะ เมื่อเทียบกับ Set Index ตอนนี้ price to book value ของ Set Index อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ากลุ่มธนาคารบ้านเราเนี่ยก็ยังคงเทรดกว่าตลาดในภาพรวมอีกด้วยนะครับ ส่วนกลุ่มที่เคลื่อนไหวในเชิงลบนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ย เค ซี อี ฮาน่า Delta นะครับ ก็ปรับตัวลงคนละประมาณ สาม ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก เค ซี อี เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่ในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะก็รายงานงบออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแล้วก็มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์แล้วก็ outlook ออกมาก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเรื่องของวัตถุดิบที่มันพุ่งขึ้นแต่ไม่สามารถปรับราคาได้เรื่องของกำลังการผลิตใหม่ๆที่เรียกว่ามาช้ากว่าที่คาดต้องมีการปรับจูนเครื่องจักรอีกนะครับต้องช้าไปอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ไตรมาสก็เลยทำให้ตลาดก็เทขาย เค ซี อี กันนะครับซึ่งด้วยด้วยความว่าเขาเน่ยเป็นหุ้นใหญ่ที่อยู่ใน sector อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวลาเขาปรับตัวลงมันก็เลยดึงให้เพื่อนๆน่ะลงมาด้วยนะครับเพราะว่าคนกังวลว่าเพื่อนๆจะมีปัญหาเหมือนกับเขาหรือเปล่านะครับไปดูความถูกความแพงอีกครั้งหนึ่งนะครับอตอนนี้ค่าเฉลี่ย พี อี นะครับของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง เท่า ซึ่งถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ SET Index นะครับ Trailing พี อี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เท่า เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เทรดแพงนะครับกว่า SET Index ถึงเท่าตัวกว่าๆเลยนะครับก็ยังคงเป็นหุ้นที่ถือว่าแพงนะในมุมมองของนักลงทุนนะครับ สุดท้ายนะครับไปสู่ประเด็นที่จะส่งผลนะครับกับตลาดหุ้นบ้านเราในสัปดาห์หน้านะครับก็สามารถไปดูปฏิทินได้นะขอโฆษณาเพจนิดนึงนะครับเพจน้าแดงคุยกับนักลงทุนนะก็จะมีปฏิทินให้ทุกๆวันอาทิตย์นะให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวว่าเรากำลังจะเจอกันอะไรกันบ้างนะครับสำหรับในสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่เราเทรดกันฟันหลอนะครับเราจะเทรดกันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธจะเป็นวันหยุดนะครับวันมาฆบูชาแล้วก็จะไปเทรดอีกทีวันพฤหัสกับวันศุกร์นะจะเทรดกันสี่วันฟันหลอตรงกลางนะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญที่สุดในสัปดาห์หน้านะก็คือคืนวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสจะมีรายงานนะครับการประชุมเฟดในรอบที่ผ่านมานะถ้าเพื่อนจำได้นะนะครับรอบที่ผ่านมาตอนประชุมเฟดอ่ะเขามีการพูดคุยกันครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดขนาด balance sheet นะครับเราไม่ได้ยินคำนี้มานานมากนะครับในการประชุมครั้งที่แล้วมีการพูดเรื่องนี้ออกมานะครับซึ่งในรายงานการประชุมเฟดในพฤหัสนี้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดแล้วล่ะว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะซึ่งตลาดกำลังจับตามากๆเลยนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับก่อนวันนั้นก็คือวันอังคารน่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับวันอังคารจะมีการรายงานตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนะหรือที่เรียกว่า พี พี ไอ นะมันก็คล้ายๆกับ ซี พี ไอ ที่เป็นเงินเฟ้อนะครับเพียงแต่ว่า ซี พี ไอ เนี่ยมันเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคอันนี้ไปดูฝั่งของคนซื้อสินค้าแต่ พี พี ไอ เนี่ยเป็นราคาวัตถุดิบนะครับอันนี้เป็นฝั่งของผู้ผลิตซึ่งอันนี้มันก็น่าสนใจอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งก่อนหน้าว่า พี พี ไอ เนี่ยมันจะนำไปสู่ ซี พี ไอ คือถ้า พี พี ไอ เนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงสุดท้ายที่เราจะเห็นก็คือผู้ผลิตมันก็ต้องปรับราคาแล้วผลักภาระให้ผู้บริโภคอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่จะอ่าน ซี พี ไอ ในอนาคตง่ายๆเลยให้อ่าน พี พี ไอ ให้ออกถ้า พี พี ไอ มันย่อลงแบบเนี้ย ซี พี ไอ มันก็จะลงแต่ถ้าเราเห็น พี พี ไอ มันยังพุ่งต่อเนี่ยแบบเนี้ยแปลว่า ซี พี ไอ แม่งโดนหนักแน่นอนนะครับซึ่งในคืนวันอังคารนะครับจะมีการรายงานตัวเลขนะครับดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ เนี่ยนะครับอของอเมริกาในเดือนมกราคมนะครับซึ่งตลาดก็คาดว่าจะขยายตัวต่อนะอีกประมาณสัก ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนก่อนหน้าอ่าอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะได้ไหมมันมีการรายงานตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ แล้วนะครับซึ่งตัวเลขมันออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะเทียบกับเดือนก่อนหน้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็น ซี พี ไอ มันบวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month ละ คราวนี้วันอังคารเนี้ยเรากำลังจะลุ้น พี พี ไอ ว่ามันจะเท่าไหร่ month on month ซึ่งตอนนี้ตลาดคาดว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month ถ้าออกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในมุมของผมนะผมถือว่าโอเคใช้ได้เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย ซี พี ไอ มันมา ศูนย์จุดหก ละเมื่อนั้น พี พี ไอ มันลงมา ศูนย์จุดห้า แบบเนี้ยผมว่าเราเริ่มมีความหวังว่าเราอาจจะเรียกว่าผ่านพีคของตัวเงินเฟ้อไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นพีคจริงของเงินเฟ้อนะแล้วการประชุมเฟดรอบมีนานะครับซึ่งตลาดก็คาดว่าแม่งจะขึ้นดอกเบี้ยสัก ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ basis point จากนั้นก็ขึ้นทีละ ยี่สิบห้า ละมันก็แปลว่านโยบายการเงินของเฟดมันก็จะพีคเช่นกันในเดือนมีนานะ เออคือถ้าทุกอย่างเราเจอพีคหมดนะแปลว่าอะไรแปลว่าจุดที่ลำบากที่สุดมันกำลังจะผ่านไปละคราวนี้ทางสะดวกนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งกังวลกับตลาดหุ้นมากไปนะผมว่าถ้าทุกอย่างพีคเจอพีคหมดนะโอ้คราวนี้สนุกละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจอพีคเนี่ยอันนี้น่ากังวลเพราะฉะนั้นนะครับเหลี่ยมของการลงทุนตอนนี้นะเราไม่ได้ต้องการรู้ว่าเงินเฟ้อมันกี่เปอร์เซ็นต์ละเราไม่ได้ต้องการรู้ว่าเฟดจะขึ้นอะไรเท่าไหร่ยังไงละเราเพียงแค่ต้องการรู้ว่าพีคนะครับของเงินเฟ้อ พีคของนโยบายการเงินอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับคือเมื่อไหร่ที่เราเจอพีคหมดแล้วปุ๊บเนี่ยผมว่าตลาดมันก็จะไม่มีอะไรน่ากังวลละนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังหาพีคไม่เจอเนี่ยอันนี้มันก็จะเรียกว่ามากวนใจเราอยู่ตลอดเวลานี้ก็ให้เหลี่ยมไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ตัวอย่างแผนการเทรดในสัปดาห์หน้านะครับด้วยความที่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะ SET Index เรานะครับมีการย่อตัวในวันศุกร์ ในขณะที่ฝรั่งแม้ว่าจะซื้อนะแต่ถ้าไปดูในภาพรายวันเนี่ยก็จะเห็นว่าแรงซื้อเขาก็เบาลงนะวันพุธแกซื้อไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วันพฤหัสซื้อไป แปดพันสี่ร้อย วันศุกร์ลงมาเหลือ ห้าพันแปดร้อย นะมันก็เป็นแรงซื้อที่เบาลงพร้อมกับตลาดหุ้นที่มันย่อลงมาแล้วมันก็เป็นจังหวะย่อที่ทุกคนก็เริ่มเกรงๆแล้วว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยมันเป็นปลายเทรนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นความลังเลเนี่ยนะครับมันเห็นอยู่ในตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์ละ และพอคืนวันศุกร์เนี่ยดาวโจนส์ก็เรียกว่าลงกันต่อนะห้าร้อยกว่าจุดก็ลบไปอีก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอมาสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราก็เทรดฟันหลออีกนะครับวันพุธหยุดใช่ไหมพฤหัสเนี่ยรายงานประชุมเฟดมาละมาให้เสียวละแล้ววันอังคารก็มีเรื่อง พี พี ไอ ให้เราได้เรียกว่าเอามาตีความมันอีกเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านะผมว่าตลาดน่าจะอยู่ในโหมดเกร็งกันจริงๆจังๆละรอบนี้นะนะครับซึ่งถ้าเกิดตลาดเป็นแบบนี้ผมว่าต่างคนมันก็จะต่างเล่นหน้าหุ้นของตัวเองไปก็คิดว่าฝรั่งก็อาจจะใช้จังหวะในการทยอยดอดเก็บหุ้นที่เขาอยากได้นะครับส่วนคนไทยเองเล่นไม่ออกช่วงนี้เกร็งกันจัดนะครับก็อาจจะต้องไปเล่นกันหุ้นส่งหุ้นซิ่งตามที่ตัวเองถนัดก็ก็ว่ากันไปนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของเหลี่ยมการเทรดผมให้ไว้ง่ายๆแล้วกันคือว่า สัปดาห์หน้านะครับก็อย่าให้มันต่ำกว่า หนึ่งหกแปดห้า เป็นใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหกแปดห้า นะทรงของ SET Index ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ยังอยู่ในโทนที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งหกแปดห้า ผมว่านั่งทับมือไปเลยนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่าพอดแคสต์นี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับช่องตลาดวายบน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันช่วงค่ำๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ